สวัสดีครับ พบกับเราช่อง PCC Trader นะครับ วันนี้จะพามาชม ลิฟต์กระเช้ายี่ห้อ GENIE รุ่น Z60/34 นะครับ ความสูงของมันเนี่ย 60 ฟุต หรือประมาณ 18.30 เมตรนะฮะ จุด30 นะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ท การสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทได้ 2 แบบนะครับ บนกระเช้ากับตัวรถนะฮะ ลิฟต์กระเช้าตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อนได้ทั้งแบบ 4 ล้อและ 2 ล้อนะครับ จะมีปุ่มปรับอยู่บนกระเช้านะฮะ เวลาที่ ขึ้นทางลาดชันเนี่ยก็ใช้เป็นขับ 4 ล้อนะครับ แต่ถ้าพื้นเรียบก็ใช้แบบล้อก็ได้นะครับ สเปคมันเนี่ยก็ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวล้อยางเนี่ยจะเป็นยางตันนะครับ ตัวกระเช้าสามารถหมุนได้รอบนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้เนี่ยก็ใช้มาประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีเลย ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนำไปใช้งานโครงสร้างงานหลังคา ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ หากลิฟต์ อยู่ดีๆก็ดับอย่างเงี้ยแล้วคนทำงานด้านบนเนี่ย ไปโดนเสาไฟหรืออะไรเงี้ยช็อตนะฮะสลบ ทางด้านล่างเนี่ยสามารถ นำกระเช้าลงมาให้ได้นะครับ ในกรณีเครื่องยนต์ดับน้ำมันหมดหรือมีปัญหาเนี่ยตัวลิฟต์เนี่ยมันมีระบบฉุกเฉินนะครับ คือเอาตัวมันเองลงมาได้อีกครั้งนะฮะ โดยใช้ไฟฟ้าไปปั่นปั๊มนะครับ อันนี้เป็นระบบ safety ของเขานะฮะที่ออกแบบขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ ลงมาถึงพื้นเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับทุกอย่าง สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับต้องการใช้ลิฟต์กระเช้าในความสูงประมาณนี้คือ 18 เมตรนะฮะ ผมขอเรียนเชิญมาลองดูคันนี้นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังนะฮะรถสวยมากๆราคาก็ไม่แพงนะครับ ติดต่อผมได้ตลอดที่เบอร์ 064-532-9664 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดซับเพื่อเป็นกำลังใจช่อง PCC Trader กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ